เดี๋ยววันนี้เราจะพาชม BMW M2 Coupe หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฮ้ย สวยเฉยเลย คือตอนเปิดตัวในโลกออนไลน์ผมบอกเลยนะ ไม่ว้าวเลย แล้วก็เอกลักษณ์ความเป็นรถ M wide body ฝากระโปรงนูนออกมามี power dome คุณได้ล้อขนาดนี้เลย คือเบนซิน หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า M2 สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าในสนามช้างอ่ะเหยียบเต็มไป โอ้โห โอ้โห เสียงดิเนี่ย มันเป็น driving machine ที่แบบว่า มันสุดอยู่แล้วอะนะฮะ turn เข้าไป turn เข้าไป turn เข้าไป <laughs> ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่องวีพีผู้ชมวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เราอยู่ที่สนาม Chang International เซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับกิจกรรม BMW Driving Challenge สองพันยี่สิบสาม นะครับ และด้านหลังผมคือรถไฮไลท์ที่เราจะได้ขับกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาชม BMW M2 Coupe หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รหัสตัวถัง G แปดสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับ น่าสนใจอย่างไรบ้าง เร้าใจขนาดไหนบ้างนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงตัวเครื่อง หก สูบเรียงกันด้วยนะครับ ว่ามันสุดขนาดไหนนะฮะ ก่อนมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวรอบคันนะครับ BMW M2 G แปดสิบเจ็ด หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้กันเลยครับ กุนๆแบบนี้เลยนะครับเพิ่งกลับมาจาก track นะครับ ซึ่งเขาเอาไปขับกันมาใช่ไหมซึ่งผมก็ขับเรียบร้อยแล้วนะ ในการทดสอบนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันนะสำหรับตัว BMW M2 คูเป้คันนี้กันดูซิว่ารหัสตัวถังนะครับ G แปดสิบเจ็ด คันนี้น่าสนใจอย่างไร เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะหลาย ๆ จุดหลาย ๆ อย่างเป็นรถ Dream Car ของใครหลายคนเลย แล้วก็วันนี้เราอยู่กับคันนี้เต็ม ๆ กันนะครับหลังจากที่เขาเปิดตัวมาในโลกออนไลน์ผมว่า ถ้ามันไม่ติดสติกเกอร์ผมว่ามันไม่ค่อยสวย มันเป็นมันมีความเหลี่ยมมันมีความหลายจุดเหมือนกันนะ แต่พอติดสติกเกอร์ wrap แบบเนี้ยเฮ้ยสวยเฉยเลย คือตอนเปิดตัวในโลกออนไลน์ผมบอกเลยนะ ไม่ว้าวเลย แต่เรื่อง driving dynamic ต่างๆ นานา ผมบอกเลยนะว่าสุดเหมือนเดิม เพราะ BMW M2 เนี่ย character ของรถยนต์คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมอาการเน้นการขับขี่ รถขับหลังที่อาจจะมีการดิ้นๆนะครับความสนุกสนานหลาย ๆ จุดใช่ไหมและพอมันมาเป็นตัวถังแบบนี้ไม่ได้ยาวเท่า เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สี่ ใช่ไหมความสนุกสนานเขาแฝงอยู่ใน M ทู คันนี้จัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับรายละเอียด BMW M2 นะครับ G แปดสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกกันนะฮะเริ่มต้นกันที่เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นตัว หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที เกียร์เป็นอัตโนมัติ แปด สปีด แต่เขาจะมีการเซตเป็นแบบ M Steptronic with Drive Logic นะครับ ก็คือสามารถ shift เกียร์แบบ manual ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ character เนี่ยเขาพยายามจะทำให้เหมือนเป็นแบบ double clutch ก็คือเวลา change เกียร์มันจะมีแบบวุบวุบอะนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเร้าใจทุกอณูแน่นอนนะครับ แล้วก็ความเป็น M เนาะ wide body ฝากระโปรงนูนออกมามี power dome นะครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยจัดเต็มเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการดีไซน์ก่อนนะฝากระโปรง character M power dome ยกออกมาพอดี wrap sticker นะอาจจะแบบไม่ค่อยชัดมากแต่เนี่ยถ้าเกิดคุณเทียบกับตัวซีรีส์สองตัวคูปกตินะไอเนี่ยยกขึ้นมาเป็น power dome นะครับโลโก้ BMW อันนี้ยังเป็นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีอยู่ แล้วก็ไฟหน้าอันนี้เป็น แอล อี ดี นะฮะซึ่งเป็นตัวเลเซอร์ตามปกติเนาะ Daytime Running Light ขอบอยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวนี่ไฟส่องสว่างด้านข้าง Adaptive นะเปิดปิดปรับสูงต่ำ auto อยู่แล้ว แล้วก็โคมก็จะเป็นแบบนี้ จริง ๆ โคมจะอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้คือการตกแต่งให้มันดูเต็มมากขึ้นนะครับกระจังหน้าเป็นแนวยาวสี gloss black แบบนี้อาจจะเลอะนิดนึงนะ เพิ่งกลับจาก track เนี่ยไอร้อนยังออกมาเลยนะเป็นแบบแนวยาวแล้วก็มีโลโก้ M ทู นะครับตัวนี้จะเน้นเหลี่ยม ตัวนี้จะมีเป็นแบบดีไซน์ที่มันเป็นแบบเหลี่ยมสันแบบเนี้ยตามปกติเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบนะครับ แล้วก็intake ด้านข้างขนาดใหญ่อ่ะตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยม ทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยเห็นป่ะ เซ็นเซอร์นะครับเรดาร์มีมาให้ครบ ลิ้นด้านล่างนะเป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดคูด้านหน้าตรงๆเนี่ยนี่เห็นป่ะ มันมีความเป็นแบบเหลี่ยมแบบเนี้ย คือถ้าเกิดมันไม่ได้wrap สติกเกอร์มันอาจจะดูเป็นแบบเหลี่ยมเยอะไปนิดนึงในมุมมองผม ผมว่า gen เก่ามันมีส่วนทรงองค์เอวที่มันดูเซ็กซี่มากกว่านะ แต่พอ wrap สติกเกอร์แล้วมันก็กลืนกลืนไปหน่อยนะครับ แล้วก็การทดสอบครั้งนี้เนี่ย partner สำคัญเลยมิชลิน เอายางมาเปลี่ยนให้ลองตัว Sport โฟร์ เอส ซึ่ง โอ้โห โคตรดีเลยนะ คือหนึบเลยตัวยางเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยในการขับขี่ระดับหนึ่งช่วงล่างนะครับ driving dynamic เปลี่ยนเลยโป่งซุ้มล้อตรงนี้ขยายออกมาตามแบบฉบับ M นะครับ จะต่างจากรถปกตินิดนึง แล้วก็ตัวลายล้อของตัว M ทู คันนี้นะ นี่คุณได้ล้อขนาดนี้เลย ซึ่งสเปคของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว สองเจ็ดห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะครับคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะฮะ จานเบรกมีรูระบายความร้อนแล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบ M อยู่แล้ว คือมันมีความ firm ความกระชับอยู่แล้วนะครับ Connected Drive ยังให้มาปกติอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นี่สติกเกอร์ติดมาให้ จริงๆ คันนี้เขา wrap เป็นตัว Safety Car ของตัว MotoGP นะครับ จริงๆ ตัวฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถ หรือว่าบางทีจะเป็นสี gloss black แต่เนี่ย wrap สติกเกอร์นะครับตัว partner ของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ของ M จะมีครีบแบบนี้นะครับ แล้วก็รอบคันจะเป็นตัว gloss black แบบนี้ทั้งหมด นะฮะ ซึ่งนี่สติกเกอร์นี่ Safety Car Official Car แบบนี้ ด้านล่างจริงๆ ถ้าเป็นรถปกติเนี่ยมันจะยื่นออกมานิดนึง แต่เนี่ยพอเป็นสติกเกอร์แล้วมันก็จะกลืนไปหน่อย นะมือจับเปิดประตูเป็นลักษณะใหม่ของ บี เอ็ม แบบนี้อยู่แล้วนะฮะ หลังจากนี้ไปซีรีส์ห้านะฮะ ตัว จี หกสิบ ก็จะเป็นมือจับแบบนี้แล้ว ใช่ไหมมันก็จะดูแปลกตาไปนิดหนึ่ง เราอาจจะคุ้นชินเป็นมือที่มันดึงออกมานะครับ กรอบทั้งหมด จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นริ้วแบบนี้ เสาอากาศ shark fin เป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น shark fin แบบเต็มแบบนี้นะ เออ เป็นแบบแบบใหม่ของ บี เอ็ม เขาแหละ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับ โป่งซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยตี wide body ออกมาเพื่อรับกับล้อขนาด สองแปดห้า สามศูนย์ แซด อาร์ ยี่สิบ จริงๆอ่ะ ลายล้อของ บี เอ็ม ผมว่าหลายๆรุ่นสวยนะ ดีไซน์มามิติดีมากเลย นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ อันนี้ตัวสปอยเลอร์ติดมาให้โลโก้นะครับ อันนี้ M ทู ไฟท้ายเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบเหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็เอกลักษณ์ความเป็นรถ M เพื่อนๆ ปลายท่อออกสี แต่เนี้ยยังไม่ได้เป็นปลายดำ ยังเป็นแบบขอบสีเงินแบบนี้ diffuser มีมาให้จัดเต็ม แล้วคุณดูเสียงดิ นี่คือด้านข้าง นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูภายในกันหน่อยว่า M ทู คันนี้นะครับเป็นไง มือจับเปิดประตูเปิดออกมาปั๊บแบบนี้ กระจกเป็นแบบ frameless นะครับ เปิดประตูออกมานะฮะ มือจับ ที่ Memory นะฮะสองตำแหน่งปลดล็อกล็อกรถ แล้วก็เอกลักษณ์ของรถก็จะมีดีไซน์แบบเนี้ย นะตรงนี้จะเป็นหนังปกติยังไม่ได้เป็น stitching นะ ไม่ได้เป็นแบบสีแดงสีอะไรสีปกติเลย แล้วก็ลายประตูตรงนี้จะมีเอกลักษณ์ความเป็น M นะฮะ บันไดเขียน M ทู นะฮะ แป้นเบรก แป้นคันเร่ง ที่พักเท้า ที่เปิดฝากระโปรง เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้ เป็น tricolor เหมือนเดิม น้ำเงินฟ้าแดง เขียน M ทู แล้วเป็น bucket seat ที่มันกระชับมากๆนะครับ ปรับไฟฟ้า จุดที่อยากจะโชว์กันเลยคือพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยกรอบเป็นคาร์บอน มีโหมด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ ตัว Paddle Shift เป็นคาร์บอนขนาดยาวแบบนี้เลยไว้change เกียร์ นะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยโลโก้ M ตรงกลาง แม้ว่า บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆ จะเกียร์เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ M เนี่ยยังเป็นคันเกียร์ยกแบบนี้มา มีบุเขียน M มีโหมดนะฮะ โหมด P แล้วก็เวลาเข้าเกียร์รถ M เนี่ยจะแปลกนิดนึงตรงที่ เวลาเหยียบเบรกคุณไม่ได้ดึงลง เหยียบเบรกคุณตบเข้าขวา มันจะเป็นการเข้าเกียร์ D นะครับปุ่ม Push Start นะฮะ M Mode Set Up เสียงท่อเป็นสีขอบแดงหมด แล้วก็ตรงกลางจะเป็นคาร์บอน แดชบอร์ดจะเป็นคาร์บอนทั้งหมด นะฮะ อ่ะ เราเข้าไปนั่งกันดีกว่านะฮะ ลองนั่งตัว M ทู กันดู เข้าไปนั่งเสร็จปุ๊บ นั่งก็สบายใช้ได้อยู่นะ นี่คือ M ทู อื้อหือโคตรเร้าใจเลย เดี๋ยวเราไปสตาร์ทให้ฟังกันดีกว่าไหมว่าเสียงเบิ้ลเสียงสตาร์ทเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปฟังกัน อ่ะ หลังจากฟังกันแล้ว โคตรโหดเลยไปไง แล้วด้านหลังก็นั่งได้อยู่นะแต่เวลาคุณจะขึ้นลงเนี่ยมันจะเป็นแบบ ตัวถังนะคูเป้แบบนี้ นะฮะ โอเค เรียกได้ว่าเร้าใจและสุดมาก ๆ นะครับสำหรับรถยนต์ที่สาย performance อ่ะ หกสี่เก้าเก้า หกล้านห้าแต่คุณจะได้รถที่มันขับสนุกมาก นี่คือห้องเครื่องของ BMW M2 g แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็โอ้โห ทุกอย่างครบเลยนะฮะเหล็กโค้งเหล็กค้ำแล้วก็สเปคของเขาคือเบนซิน หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็น แปด speed นะครับ เป็นตัวเกียร์ M ของเขา ซึ่งมันจะเป็นการจูนพิเศษด้วยนะครับ เวลาคุณขับไปเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนพวก double clutch อะวุบวุบวุบอะหกสี่เก้าเก้านะฮะ คุณได้รถประเภทนี้นะฮะ คือคุณต้องเอาไปขับใน track จัดเต็มคุณถึงจะรีดประสิทธิภาพได้สูงสุด ซึ่งเราเอาไปลองขับมาให้ดูกันแล้ว แต่วันเนี้ยเราเอามารีวิวนะครับ แล้วก็พาชมรอบคันกันว่ามันมีอะไรพิเศษนะฮะมันถึงราคาหกล้านห้าแบบนี้ บอกเลยว่าสุดได้ซื้อไปแล้วเนี่ยโอ้โห เร้าใจแน่นอนยิ่งเวลาเมื่อกี้นะฮะ ฟังเสียงสตาร์ทรถแล้วก็มีการเบิ้ลเนี่ย ถ้าเกิดเปิดวาล์วออกมาเนี่ยโคตรดุเลย แต่ถ้าเกิดปิดวาล์วมันก็เร้าใจในระดับหนึ่งอยู่แล้วในความเป็น หก สูบเรียงใช่ไหมแต่พอเปิดวาล์วออกมาเนี่ยสุด นะครับ และนี่คือห้องเครื่องของเขา แน่นๆคุณผู้ชม เอ็มสอง
ตรงแถวฟาร์มที่มีน้ำขังแล้วก็เรียนตลอด
สี่ร้อยหกสิบแรงม้าห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในสนามช้าง เดี๋ยวไปลอง full lap กันดู ไปนะผู้ชม
รถม่วงจะเคลื่อนตัวนะครับ
ไป ดูดู track ก่อนนะ เมื่อกี้เราขับแบบน้ำจิ้มมาแล้วไงนะครับ ครั้งนี้
เลนก็ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ขออนุญาตนะครับ ใส่ full lap สัก สองสาม รอบนะครับ รหัสตัวถัง G แปดสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะที่บอกนะครับ
ก็ให้
พอเขาเป็น
แค่น้ำ
M แล้วเป็น ดี เอ็น เอ M แล้วทุกอย่างเขาเซตมาให้มันเป็นแบบ
ฟาร์ม โค้งนะครับ
รถ track หรือก็ใช้ daily use ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเป็นตระกูล M เนี่ยมันจะดิบขึ้นมาหลายเท่าเลยถ้าเทียบกันกับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ข้างหน้านะครับแม้ว่า ซี ซี เครื่องยนต์เนี่ยจะเท่ากันนะ แต่เนี่ยคือแรงม้าแรงบิดเยอะกว่าด้วย แล้วก็การตกแต่งช่วงล่างภายนอกภายในคือแต่งมาแบบ racing เลยเดี๋ยวคุณลองฟังเสียงท่อไปพร้อมกัน
ตามมาใกล้ๆเลยครับตามมาใกล้ๆเลย
โอเค ไปเนี่ย
ผ่านทางผิดก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วตามมานะครับ
คุณดู kick down เข้าไป โอ้โห โอ้โห เนี่ยเราต้องตาม instructor นะ เพราะว่า เขาจะ lead ความเร็วให้นะครับ
แต่เบรกไพลอนแดงต่อนะครับ
เบรกหน่อย เบรกหน่อยนะครับ นี่ change เกียร์ลงฟาบเข้าไป
โค้งเกาะเอเปกขวาให้ได้นะครับ พอพวงมาลัยตรงก็กดคันเร่งตามมาได้เลย
คุณดูผู้ชม โอ้โห นี่ผมเหยียบคันเร่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเหยียบเต็มไป โอ้โห <laughs> ยกนิดนึง
ตอนสองตัวยกคันเร่งนะครับ
ยกเบรก
แต่เบรกเบาๆ
เบรกเบาๆ
ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับเดินสี่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ
ไหลเข้าไป คุณดู คุณดูความคมของรถ track ดิ คือเขามี ดี เอ็น เอ ความเป็นรถ track อยู่แล้ว แล้วคุณดูเสียงดิ โอ้โห ดูการเข้าโค้ง โอ้โห
เทิร์นหกหนีบซ้ายเยอะๆนะครับ เก็บไพลอนให้ได้สองตัว แล้วค่อยเลี้ยวขวา
คุณดู
ให้เลี้ยวง่ายๆ
ขวาไป คุณดูความคมดิ โอ้โห โอ้โห เสียง มันสุดอยู่แล้วอะนะฮะ เดี๋ยวเราอีกรอบนึงเราจะลองในโหมดที่แบบว่า shift เกียร์เองนะ อันนี้เรายังปล่อยแบบ auto เป็นหลักอยู่ โอ้โห ดูเสียง turn เข้าไป
โค้ง สี่ พี โค้งเก้านะครับ ขอขวาเยอะๆเหมือนกัน ให้เก็บให้สองตัวก่อนแล้วค่อยเริ่มบิดซ้าย
turn turn เข้าไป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 
ไม่ตรงก็กดคันเร่งมา
โอ้โห
ผ่านป้ายปตทยกคันเร่งนะครับ
โอ้โห ดูดิ shift เกียร์ลงนะฮะ ไป คือ character มันจะเป็นรถที่สนุกสนานน่ะ นะครับ คือมีความสนุก มีความแบบ ออกออกนิดหน่อยท้ายใช่ไหม
ผ่านป้ายช้างยกคันเร่งเบรกเบาๆเข้า turn หนึ่งนะครับเบรกไว้ก่อน
โคตรเท่ ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็น M เอ็มสอง
ไปตั้งพวงมาลัยตรงกดคันเร่งมาเลย
จาก กระจกด้านหลังจังเลย มันสวยนะ คือดูรูปในโลกออนไลน์ผมว่าไม่สวย แต่เนี่ยมันเป็น driving machine ที่แบบว่าเรียกเสียงหัวเราะ เรียกเสียงความสนุกสนานได้แบบสบายๆอ่ะ
นี่ก็รถน้ำร้อยเก้าสิบนะครับยกคันเร่งแตะเบรกครับ
เออ เนี่ยคุณดูดิ โอ้โห ดู ดูความคมของพวงมาลัยเขา เข้าโค้งไป เข้าโค้งไป เข้าโค้งไป
ส่งท้ายมาอีกทีนึงก่อนคูดาว
โอ้โห โอ้โห เสียงดิ
ย้อนกู้ยกคันเร่งครับแต่เบรก cool down นะครับ ค่อยๆ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องช้ามากนะครับ ใช้เบรกน้อยน้อยแล้วก็เกียร์ต่ำๆนะครับ
นี่คุณผู้ชมดู
ปล่อยไหลไปนะครับ
ดู feel การขับดิ ก็มาเป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเนอะเพราะว่า
ลายเดิมนะครับ ขับลายเดิม
โอกาสที่เราจะได้มาขับ M สอง ใน track เนี่ยคือน่าจะมีไม่เยอะอะแล้วเราได้ลอง feel ผมก็ต้องบอกเลยว่าใน track เนี่ยเขาตอบสนองดีมาก แต่ถ้าเกิดคุณจะไปใช้ใน daily use เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมาก เพราะว่ามันก็จะมีความแข็งมีความกระด้างเข้ามา ใช่ไหมแต่เนี่ยเขาออกมาออกแบบมาให้เราสามารถขับแบบ daily use ก็ได้
ประมาณนี้นะครับเอ็ม
แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยนะฮะตอบสนองการใช้งานขนาดไหน
สอง
คือมันมีความ comfort แหละ แต่ comfort ในความเป็นรถ track เพราะเขาคือ M นะครับ และนี่คือ M สอง รหัสตัวถัง G แปดสิบเจ็ด นะครับ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าห้าร้อยห้าสิบ
เราก็จะสลับไปขับ
นิวตันเมตร
เอ็กซ์ สี่ เอ็ม นะครับ ตอนที่ไปขับ
โอเค
เอ็กซ์ สี่ เอ็ม ใหม่ๆ ช่วงแรกๆก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ รถมันสูงนะครับ มันจะเลี้ยวไม่ได้ดั่งใจเหมือน เอ็กซ์ สอง แบบนี้นะ
เดี๋ยวเราไปขับ เอ็กซ์ สี่ เอ็ม กันต่อผู้ชม อีกคันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากชมกันว่า การขับเป็นไงนะครับ เนี่ยคมมากเลย การเข้าโค้งเข้าโค้ง
จอดแล้วก็สลับไปขับด้านรถด้านขวานะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของ BMW M ทู G แปดสิบเจ็ด นะครับ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดเต็มมาก ๆ แล้วก็เป็นรถที่ถ้าเกิดใครเนี่ยชอบขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ตัวรถ Driving Dynamic เนี่ยให้คุณมาได้แบบจัดเต็มอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ feel การขับนะครับพวงมาลัยช่วงล่าง แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งานจริงแบบ Daily Use อาจจะต้องบอกก่อนว่ามันก็มีความกระแทกกระทันนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบว่าสะดวกสบายเหมือนรถที่เราใช้แบบ Daily Use ปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดคุณอยากซิ่งคุณอยากลง track เนี่ยมันให้คุณได้แบบจัดเต็มเลย แล้วเข้าโค้งที่ความเร็วแบบร้อยไปปลายเนี่ยมันยังเกาะโค้งหนึบเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเติมคันเร่งเร็วไปหน่อยนึงอาจจะมีอาการแบบท้ายออก เพราะมันเป็น character รถขับหลัง แล้วก็มีความสนุกสนานเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับตัว BMW M ทู G แปดสิบเจ็ด นะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ